มาอัปเดตน้ำในสระให้ดูกันค่ะ เราขุดสระขนาดหนึ่งไร่ไว้สำหรับเก็บน้ำทำสวนทุเรียนนะคะ และอันนี้ก็เป็นปริมาณน้ำที่เราเปิดใส่สระมาได้ สาม เดือนเต็มเลยค่ะ เปิดน้ำมาได้ สาม เดือนแล้วน้ำยังไม่เต็มสระเลยนะคะ ที่เราใช้เป็นน้ำบาดาล ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ เขาจะไหลเฉพาะช่วงที่มีแดดค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปริมาณน้ำสามเดือนครึ่งค่ะ มีนกเป็ดน้ำมาเล่นน้ำเป็นประจำเลย ผ่านมา สาม เดือนครึ่งแล้วน้ำก็ยังไม่เต็มสระนะคะ น้ำจากบาดาลน่ะเป็นสีใสนะคะ แต่พอมาอยู่ในสระเยอะๆแบบนี้แล้วน้ำเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ แต่น้ำไม่ได้เน่าเสียนะ ส่วนอันนี้เป็นปริมาณน้ำสี่เดือนแล้วค่ะ อันนี้ครบสี่เดือนแล้วนะคะ แต่น้ำก็ยังไม่เต็มสระเลยค่ะ ครบสี่เดือนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นปริมาณน้ำประมาณสี่เดือนกว่าๆค่ะ ส่วนอันนี้ก็ปริมาณน้ำสี่เดือนครึ่งค่ะ หรือว่าก็คือน้ำปัจจุบันเลยนะคะ ปริมาณน้ำปัจจุบันเราได้เท่านี้เลยค่ะ ที่เห็นว่าน้ำมีสีฟ้าอันนี้เราใส่เป็นสารสีฟ้านะคะ ถ้าดูจากปริมาณน้ำสี่เดือนครึ่งเนี่ย เราคาดว่าขวาน้ำจะเต็มน่าจะครบหกเดือนเลยค่ะ แต่ตอนนี้ที่สวนก็ยังปลูกทุเรียนไม่ได้นะคะกำลังรอไฟอยู่ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปซื้อท่อน้ำราคาถูกกันค่ะ